สวัสดีครับ อันยองBarry เองครับ วันนี้ผมพาทุกท่านไปเยี่ยมชมร้าน PET'N ME สาขาเซ็นทรัลเวสต์วิลล์กันครับ มาดูกันดีกว่าว่าสาขานี้จะมีอะไรบ้าง ไปกันเลย go go เดินเข้าร้านมาจะเจอกับเสื้อผ้าน้องหมาแบรนด์บอส เสื้อผ้าน้องทั้งน่ารักและดูแบรนด์เนมสุดๆเลยนะครับ
Wow.
ตรงนี้เป็นโซนทรายแมวครับ มีหลายแบรนด์สุดๆไปเลยครับ ใครกำลังมองหาทรายแมวดีมีคุณภาพเราขอแนะนำนี่เลยครับทรายแมว Sand Revolution จับตัวเร็วจับตัวแน่นไม่แตกเป็นเศษดูดซับกลิ่นได้ดี และที่สำคัญคือฝุ่นน้อยมากมีสี่สูตรให้เลือกตามใจน้องเหมียวและทาสเลยครับ ของดีๆ แบบนี้ทาสต้องเปย์ให้น้องเหมียวแล้วไหม PET'N ME สาขานี้มีโต๊ะให้นั่งเหมือนคาเฟ่เลยครับ แต่เปลี่ยนจากขนมคนเป็นของน้องหมาแทน ดูสิครับน่ากินพอๆกับของคนเลย ตรงนี้มีตู้ถ่ายรูปด้วยล่ะครับ สามารถมาถ่ายรูปคู่กับน้องหมาของท่านได้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นเสื้อผ้าน้องๆครับ ข้างๆมีตู้เปลี่ยนเสื้อผ้าสำหรับน้องหมาด้วยล่ะครับ PET'N ME ที่นี่มีบริการให้ยืมรถเข็นสำหรับพาน้องๆเดินเล่นด้วยครับ ทางเดินไปร้านมีรอยประทับของเหล่าเซเลบสี่ขาขนปุยด้วยล่ะครับ ร้าน PET'N ME สาขาเซ็นทรัลเวสต์วิลล์มาช้อปปิ้งได้ feel คาเฟ่ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับ